เอาล่ะ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมกันเองเนาะก็ ไม่ได้อยู่หน้ากล้องแบบนี้กันนานมากๆเลยเนาะ <laughs> ก็ช่วงที่หายไปเนี่ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นหลายอย่างเลยเนาะก็ กำลังจะขึ้นช.3แล้วก็มี <laughs> เรื่องเยอะนะตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้มาทำคลิปเลยนะครับ ก็ คลิปล่าสุดที่ทำไปก็นี่นะครับนี่เห็นปะ นี่ แอนิเมชันเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้ว จากนั้นก็หายไปเลย <laughs> ไม่ได้กลับมาทำคลิปเลยแล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็นอกจากพวกงานที่ ครูสั่งมาแล้วก็ จะมีเป็นไปช่วยเพื่อนถ่ายงานบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลยไม่ได้ มาทำช่อง YouTube ของตัวเองเลย แล้วก็เจียดเวลาไปทำแอนิเมชันนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ามีไฟในการทำเกี่ยวกับพวก 3D นะ ก็เลยแบบ หายไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้ผมหายไปนะครับ ก็คือการ แข่งนะครับ แข่งทักษะของอาชีวะมั้งผมไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มจะเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็นการของผมเป็นแข่ง 2D Animation นะครับมาก็เมื่อ วันที่ 5มั้งไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ 3 4 5แหละที่ผมแข่งนะครับ ก็ได้ที่ 1ของระดับภาคไปนะครับ เดี๋ยวจะไประดับประเทศต่อ ก็ อาจจะตอนไประดับประเทศเนี่ยอาจจะได้อัดคลิปมาให้ทุกคนดูกันบ้างนะครับ บรรยากาศตอนเดินทางอะไรพวกนี้นะก็ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆจริงๆตอนไประดับภาคเนี่ยก็ได้อัดมาแล้วแต่ว่า ตรงๆคือหลังจาก ไปเซตเครื่องไปอะไรเสร็จก็กลับมาก็ไม่มีแรงเลยนะครับ ก็เลย มันแห้งอะแต่รอบนี้น่าจะเตรียมตัวไปให้ดีกว่าเดิมน่าจะได้ไปแบบ ฟิตไปอัดคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับ จะได้มีคลิปลงช่องบ้างเนาะก็ นั่นแหละ หลักๆที่ผมหายไปก็คือจะประมาณนี้แหละนะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะครับ ก็คือผมก็จะมาบอกว่าผมก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะก็คือจริงๆก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่มีเวลาก็ไม่ช.3นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีเวลามาทำคลิปไหมนะเพราะว่า แข่งเสร็จสอบแล้วก็ ปิดเทอมแต่ปิดเทอมเนี่ยก็คือครูน่าจะ คุยเรื่องฝึกงานกับนักศึกษานะก็ช.3ก็ต้องช.3เปิดเทอมมาก็ฝึกงานเลยนะครับ ก็เลย อาจจะไม่มีเวลามาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นจะได้ที่ฝึกงานที่สามารถทำคลิปได้เนาะนั่นแหละ <laughs> ก็รู้จะไปฝึกงานไหนอยู่เหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยว คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะก็มาแจ้งเฉยๆนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ ประมาณ1เดือนนะ1เดือนที่ผ่านมาว่าตัวผมเนี่ยหายไปไหนนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็คือง่ายๆ คือไม่มีคอนเทนต์จะลง ติดแข่งติดงานค้างติดช่วยเพื่อนถ่ายงานนะก็ นั่นคือทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้ผมไม่มีเวลาอ๋อเลยใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เจียดเวลาไปทำแอนิเมชันในช่องเก่านะครับ ซึ่งก็ นั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้มันมีไฟในการทำ 3D เนาะ ก็นั่นคือเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้ผมหายไปเนาะก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะก็นี่จะเห็นด้านหลังผมเห็นคอมผมใช่ปะ อ่ะน่ะ เห็นใช่ปะ ก็กำลัง render งานอยู่นะครับเป็น แอนิเมชันของ FNAF เหมือนเดิม กำลัง render งานอยู่ ก็เดี๋ยว คลิปนี้คงไม่มีอะไรละมาแจ้งเฉยๆนะครับว่าผมยังอยู่ ใช่ผมยังอยู่ ก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีคลิปนะครับแน่ๆแล้วน่าจะมีคลิปของที่ผมไปแข่งผมไปแพร่นะรอบนี้ผมไปแข่งที่แพร่ต่อนะครับ เด็กศิลปะส่วนใหญ่เห็นว่าไปแพร่กันนะก็โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจเด็กฝึกงานนะครับก็ <laughs> ฝากไว้พิจารณาก็ได้นะครับก็สามารถทักแชทมาได้ <laughs> ประมาณนั้นนะเดี๋ยว ผมจะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะขึ้น พวกงานที่ผมทำ 3D หรือว่าฝึกทำเล่นๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบก็หวังว่าจะได้กลับมาทำคลิปแบบปกติสักทีนะ <sighs> โอเค บายครับ